สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ะ Time to be happy by เล็กจ้า <laughs> by เล็กสวีเดนจ้าสวีเดนคือเก่าละจ้ะเสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วกับ ช่วงนี้เป็นเวลา10โมงเช้าจ้ะ10โมงเช้าแล้วพี่น้องทั้งนอกอากาศสวีเดนก็เป็นคลุมเครือคือเก่าละจ้ะพี่น้องก็ฮู้ๆกันอยู่เนาะจ้ะคือเล็กบอก ทุกๆคลิปว่าอากาศช่วงนี้ที่สวีเดนที่โซนยุโรปสิมืดจ้ะ หากลางเว็นแทบสิบ่มีจ้ะพี่น้อง <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เล็ก เข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆแล้วก็ก่อนสิเว้าไปหลายอย่างก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮาที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ เล็กสิกลับไปหาทุกๆคน ค่อยๆไล่ไปแต่ว่าคนที่ว่า เข้ามา Subscribe เข้ามากดติดตามให้ก็ท่าจักหน่อยแหน่เด้อจ้ะเดี๋ยวเล็กสิกลับไปก็สิเข้าไป เบิ่งวิดีโอก่อนจ้ะเบิ่งวิดีโอ ประมาณ 2-3 มื้อเฮาก็จัง ไอ้นี่ให้กันเนาะจ้ะถ้าสมมุติกลับไปหากันปั๊บนี่มันสิติดเขาเอิ้นว่าอิหยังสแปมหรือประมาณนี้ล่ะจ้ะแล้วก็ ไอ้นั่นพ่อใหญ่ยู <laughs> เราสิพิจารณาเดี๋ยวเพิ่นสิ เฮ็ดให้เฮา จั่งใดล่ะเขาเว้าจั่งใดล่ะซับมันสิเด้งออกหรือว่าเฮาสิผิดกฎเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้องแต่ก็ท่าจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าจ้า Subscribe ให้กันคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็แต่เฮาต้องท่าเวลาจักหน่อยจ้ะเพราะว่าเฮาก็ต้องเบิ่งตามกฎเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กสิมาเว้าพื้นคนจ้ะคอยติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เล็กสิพามาเว้าพื้นคนจ้ะ สร้างหลายพี่น้องสร้างหลายจ้ะ ถ้าติดตามแต่ก่อนสิไปเว้าพื้นคนนี่พี่น้อง เว้าพื้นคนนี่ มื้อนี้เล็กมีติดประชุมจ้ะพี่น้องติดประชุมกับ อิหยังก็ไอ้อาราเบียดจ้ะอาราเบียดแล้วก็ทักทีกนะจ้ะถ้าเฮาบ่ประชุมเฮาสิบ่ได้เงินซอยจากเพิ่นนะจ้ะพี่น้องเฮาต้องประชุมมื้อวานเล็กก็ประชุมจ้ะพี่น้องประชุมทางโทรศัพท์นี่ล่ะจ้ะทางไอ้ ที่ว่าวิดีโอคอลแต่ว่ามันก็มีหลายคนหลายช่องที่เขามา join in กันนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้น เล็กสิเซาประชุมหลังจากเซาประชุมแล้วก็มากินข้าวเม้ามอยกันมาเว้าพื้นคนจ้ะพี่น้องเว้าพื้นคนแต่ก็ บ่รู้ว่าสิได้หยังกินยามนั้นติดตาม เนาะพี่น้องเนาะ แต่เล็กคิดว่าอยากกินตำบักแตงบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะพี่น้อง กับว่า ก็ว่ามื้อนี้วันเกิดแม่พร้อม แล้วก็หลังประชุมหลังกินข้าวแล้วก็มาเว้าพื้นคนเสร็จแล้วก็สิโทรหาคุณแม่ที่รักจ้า <laughs> เพราะว่าวันเกิดแม่จ้าไปไอ้กะสิโทรไปอวยพรวันเกิดให้แม่จักหน่อยจ้าพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องติดตามเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเว้า เดี๋ยวสิพามาเว้าพื้นคน <laughs> โอเคจ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวเล็กสิเข้า เดี๋ยวเล็กสิเข้าไปในอันนี้แล้วเพราะว่า มีนัดประชุม 11 โมงจ้าพี่น้องเป็นนักธุรกิจนะคะ <laughs> นักธุรกิจใหญ่ จ้าโอเคจ้าพี่น้อง มาแบบสีสันสดใสจ้าพี่น้องสีแดงอามลามโอ้สีแดงสีแดงอามลามมาสั่นจ้าสีแดงป้ายลายพี่น้องจ้า โอเคจ้าพี่น้องหิวข้าวอยู่ได้จ้าพี่น้อง แต่ว่ากะรอเฮ็ดธุระอีหยังเสร็จก่อนจะมากินข้าวพร้อมกันเนาะจ้าพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้องจ้า ประชุมประชุมจ้าพี่น้อง ประชุมประชุม
โอเค จ้ะ ค่ะ
8 9 6 7 6 2 3 0 0 0 5 6 ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาแล้วจ้ะหลังจากประชุมจ้ะพี่น้องประชุมเสร็จแล้วจ้ะว่าไงไปเข้าเที่ยสิเข้าได้จ้ะพี่น้องงุ่มๆงาๆอยู่ <laughs> เพราะว่าไอ้เล็กเพิ่นให้รหัสมาอีกรหัสหนึ่งนึกว่าเข้าไปประชุมอีกช่องหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วบาดนี้แต่พี่มีพี่อีกคนนึงพากันงุ่มๆงาๆอยู่3คนพี่น้องไปเข้าช่องผิดหม่องประชุมน่ะจ้ะเข้าห้องผิดบาดนี้มีอีกพี่ผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยว่าเข้ามาแม่ว่าซั่นอีกมาอีกห้องหนึ่งจ้ะพี่น้อง บาดนี้จังได้เข้าไปเข้าอีกห้องหนึ่งจ้ะพี่น้อง บาดนี้หิวข้าวตำบักแตงเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องตำบักแตงเสร็จแล้ว ประชุมเสร็จหิวข้าวหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องไอ้ มื้อวานนี้พ่อใหญ่ซื้อไอ้บักพริกมาให้จ้ะพี่น้อง ซื้อบักพริกมาให้บักพริกบ่เผ็ดดอกจ้ะพี่น้องมันบ่แม่นบักพริกบ้านเฮาเล็กกำลังทอดไข่พี่น้องอยู่ ทอดไข่กินกับตำบักแตงพากันกินข้าวยังเนาะจ้ะพี่น้องถ้ากินข้าวนำเล็กเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้ากินข้าวนำกัน ที่ว่าเล็กว่าไอ้พี่น้องที่ว่าเล็กว่าสิไอ้มาเว้าพื้นคนนะสิมาเว้าพื้นพ่อใหญ่พี่น้องจ้ะบ่ต้องเว้าพื้นผู้อื่นดอกเนาะจ้ะ <laughs> เว้าพื้นพ่อใหญ่นี่ล่ะจังม่วนจ้ะ เว้าพื้นผู้อื่นเดี๋ยวเพิ่นสิมาไอ้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิมานำถึงบ้านจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องมีมื้อนึงกันละครั้งนึงนานมาแล้วประมาณ3หรือ4มื้อนี่ละจ้ะพี่น้อง มื้อนั้นไอ้เล็กเฮ็ด ต้มยำไก่พี่น้องต้มยำไก่แล้วก็ ลาบไก่พี่น้องโดยความที่เล็กไปไอ้ตลาดนำเลาบ่ได้พี่น้องก็เลยเขียนแล้วก็บอกเลาว่าที่รักว่าซั่นไปซื้ออันนี้ให้ซันแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยจ้าไปอุ้ยเดี๋ยวผมไปแป๊บเดียวว่าซั่นผมได้มาเบิดว่าซั่นพี่น้องคุยพร้อม <laughs> คุยพร้อมจ้าว่าบัดนี้เล็กเขียนให้เบิดแล้วก็อันใดที่เราบ่ฮู้เล็กก็ คล้ายๆว่าเอารูปภาพให้เราเบิ่งพร้อมพี่น้องแนบไปนำไอ้ข้อความเรานั่นล่ะจ้ะถ่ายรูปให้เราเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> มาฮอดบ้านหิ้วของที่ว่าไปซื้อของไปช้อปปิ้งมาน่ะที่ว่าไอ้เมียใช้น่ะ ยกขึ้นมาทีละอันทีละอันที่รักผมได้มาให้แล้วว่าซั่นพี่น้องจ้ะ <laughs> แล้วก็เล็กก็เลยถามว่าได้ผักชีสันแล้วว่าซั่นพี่น้องจ้ะ เตี้ยวแนวผักชีนี่เดี๋ยวว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผักชีพี่น้องผักชีพ่อใหญ่จ้ะผักชีพ่อใหญ่ มันเป็นแบบว่าผักชีแช่แข็งแล้วคล้ายๆว่าเขาสับเป็นไอ้นั่นมาแหมพี่น้องสับเป็นไอ้นี่มาเป็นผงเป็นผงแหมพี่น้องเลี้ยวพี่น้อง เล็กทั้งสี่ฮ้ายอยากฮ้ายให้เลากะฮ้ายบ่ลงพี่น้อง เพราะว่าเลา <laughs> ว่านี่ล่ะเลาหาได้แล้วว่าซั่น ว่าสิฮ้ายก็เลยบ่ฮ้ายให้เลาจ้ะพี่น้อง แทนที่ก็เล็กใส่เลาไปก็สิเอามาโรยหน้ากับสิเอาฮากผักชีนะพี่น้องมาถิ่มใส่ต้มไก่เนาะ บาดนี้ก็เลยได้มาจั่งซี้ ก็กินต้มไก่กับลาบไก่แบบว่าบ่มีผักชีก็ใส่ต้นหอมจ้ะไปแต่ก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ้ะ แซ่บคือเก่าบาดเถียงเฮาว่าซั่นเด้พี่น้องเถียงเฮาจ้ะเถียงข้างๆคู่ๆของเราหั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวเล็กเบิ่งทอดไก่กัน จ้าโอเคจ้าพี่น้องนี่ละแนวเล็กสิมาเว้าไอ้เว้าพื้นจ้ะเว้าพื้นพ่อใหญ่เดี๋ยวเล็กสิไปกินข้าวแล้วจ้าพี่น้องมากินข้าวนำเล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้าตำบักแตงมันสิอืดแล้วจ้าหิวข้าวก็สิได้เฮ็ดการบ้านต่อเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิมาเว้าเรื่องเป็นหยังเล็กจังประชุมจ้าเดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดอีกคลิปนึงดีกว่าเดี๋ยวมันยาวโพดเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้าพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กแน่เด้อจ้าผู้ใดพี่ๆน้องๆเฮาที่ว่าเข้ามาแล้วที่มากดSubscribe ให้เล็กแล้วก็มาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ให้เล็กเดี๋ยวเล็กกลับไปหาเด้อจ้าพี่น้องจ้าแต่ก็ท่าจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าก็คือฮู้เนาะจ้าว่า กฎของพ่อใหญ่ YouTube นี่ก็คือหลายเฮาก็ต้องเฮ็ดไปตามกฎระเบียบของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องมันจั่งสิบ่ได้ ผิดกฎแล้วก็ถ้าผิดกฎนี่มันบ่ดีต่อทั้งสองฝ่ายเนาะจ้าพี่น้องโอเคจ้าพี่น้องไอ้ตำบักแตงเล็กสิอืดแล้ว <laughs> จ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ้า จังใดกะพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า <laughs>